จุดเริ่มต้นของศิลปินวันนี้เราไปดูจุดเริ่มต้นของวง Extreme นะครับก็เป็นวงอเมริกันร็อกนะครับคือพวกเขาเนี่ยทำเพลงเก็บไว้เยอะมากๆเลยไม่ใช่แค่เพลงที่นำมาใช้งานหรือว่าเพลงที่เอามาปล่อยออกไปนะครับนำมารวมเป็นอัลบั้มอะไรพวกนี้ไม่ใช่แค่นั้น ยังมีเพลง อีกเพียบอีกเยอะมากที่เขาทำแล้วไม่ได้ปล่อย การที่เราสร้างผลงานออกมาให้มันเยอะเนี่ยมันดีตรงที่เราสามารถทำออกมาแล้ว มีตัวเลือกในการที่จะปล่อยเพลงได้หลากหลายนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะทำแบบทิ้งๆขว้างๆทำมันส่งๆเอาปริมาณก่อนไม่ใช่แต่ทำให้มากโดยที่เน้นคุณภาพด้วยเพื่อที่เราจะสามารถนำมาคัดเลือกเอาผลงานที่เรา ชอบจริงๆต้องการที่จะปล่อยต้องการที่จะสื่อไปถึงคนฟังจริงๆออกมาได้นะครับเราอย่าไปเสียดายว่าเฮ้ยเพลงเนี่ยเราตั้งใจทำมากๆเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงคอนเซปต์อัลบั้มหรือว่ามันไม่ได้เข้ากับยุคสมัยหรือว่าไม่ได้ ทำงานอะไรสักอย่างที่มันตรงฟังก์ชันที่เราทำมาเนี่ยเราอย่าไปเสียดายตรงนั้นนะครับ เน้นเอาคุณภาพที่มันดีมากที่สุดจริงๆนะครับทำด้วยคุณภาพแล้วทำให้มันเยอะเข้าไว้แล้วเรามาคัดเลือกเราจะได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อ นำมาถ่ายทอดจริงๆนะครับผมคราวหน้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของศิลปินคนไหนก็ติดตามได้ที่เพจ Kru Film Music Expert คราวนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ